สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกผีเสื้อราตรีมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ จำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 35 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ หลังจากนั้นเราก็เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกัน แล้ววัดลงไปที่ความยาวนะคะ9เซนติเมตรครึ่ง9เซนติเมตรนะคะ พับลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะที่สั้นกว่านะคะเอาไว้ด้านบนค่ะ วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ ตรงรอยที่เราพับจับขึ้นมานะคะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าจะเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมาก็จับตรงรอยพับเส้นที่2ค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ หลังจากนั้นเอาเส้นที่2มาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมานะคะจับตรงรอยพับเอามาคล้อง เส้นที่2ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่สั้นกว่าเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1ออกมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ ให้กว้างๆนะคะ กางออกค่ะรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะดึงออกมานะคะปลายริบบิ้นจะออกมาทางขวาหลังจากนั้นกดที่มุมทุกด้านเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นที่อยู่จากทางขวาสอดมาทางซ้าย เส้นที่อยู่ข้างล่างให้สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นที่อยู่จากทาง ซ้ายนะคะสอดผ่านมาทางขวา หลังจากนั้นก็กดทุกมุมเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ ให้เราพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นเราบิดปลายริบบิ้นมาทางขวา แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นำเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นด้านบน เส้นนี้ค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มทำจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พาดเส้นริบบิ้นนะคะ ออกมาทางขวาเนี่ยค่ะสองเส้นคู่นะคะ จับตั้งฐานขึ้นไปด้านบนนะคะ เอาสองเส้นคู่นี้ตั้งขึ้นไปด้านบน เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะคะ เส้นที่เราทำอยู่คือเส้นนี้ เส้นที่ชี้ เส้นที่อยู่ทางซ้าย เอาเส้นที่อยู่ทางขวาเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมาค่ะ พาดเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวาสองเส้นคู่นะคะ แล้วก็จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นทางซ้าย เส้นที่อยู่ขวามือให้เอาเข้ามาด้านในค่ะ ต่อมานะคะ พาดเฉียงริบบิ้นนะคะ มาทางขวานะคะ เป็นครั้งที่3ค่ะ เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เอา3เส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงมานะคะ ทางขวาค่ะ หลังจากนั้นม้วนตรงกลางเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ กลีบดอกนี้นะคะ สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะนี่นะคะปลายริบบิ้นทะลุออกมาแล้วดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุดให้เราจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ แล้วก็เส้นนี้นะคะที่เราจะทำเส้นต่อมาเอาสองเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นมาทางขวาค่ะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในนะคะหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะสองเส้นค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะเอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นมาทางขวานะคะ ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ อยู่ด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะนี่ค่ะ พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวา ม้วนเส้นริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะคือเส้นนี้นะคะ เราก็จับปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปนะคะใต้ล่างกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้น จะมาทะลุออกตรงกลีบดอกนี้ค่ะนี่ค่ะ ก่อนที่เราจะดึงออกมานะคะให้นำนิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะกดไปที่กลีบดอก นี้นะคะกดไว้ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะดึงออกมานะคะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะไม่ดึงให้สุดนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สองเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา เรานำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ ตรงกลีบดอกนี้นะคะสอดเข้าไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่กลีบดอกนี้นะคะนี่ค่ะปลายริบบิ้น ดึงออกมาค่ะนำ นิ้วนะคะทางด้านซ้ายกดไว้ค่ะตรงกลีบดอกที่เราจะดึงนะคะ ดึงออกมา ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ เรานำกลับขึ้นมาด้านบนนะคะ สอดลงไปใต้ล่างกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะนำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่กลีบดอกนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะเอามือกดที่กลีบดอกไว้นะคะดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมา เส้นริบบิ้นขึ้นมาวนอยู่ด้านบนทั้งหมด4เส้นแล้วนะคะเส้นที่แม่เหมียวจะทำคือเส้นนี้ค่ะเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเส้นนี้นะคะ เราก็จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ หลังจากนั้นจับที่ปลายริบบิ้นม้วนเข้ามาด้านในค่ะ1รอบ นะคะแล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะนี่นะคะ สอดลงมาแล้วปลายริบบิ้นจะทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะปลายริบบิ้นทะลุออกมาแล้วค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงออกมาทีละนิดนะคะ นิ้วด้านซ้ายก็ช่วยด้วยนะคะช่วยในการดึงนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ เราจับขึ้นมาด้านบนค่ะ หลังจากนั้นม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่อยๆดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่3ค่ะเส้นที่อยู่จากทางซ้ายจับขึ้นมาด้านบนค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้ค่ะ จับขึ้นมาด้านบน ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ดึงให้กระชับนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือให้เราสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างให้เราสอดขึ้นไปด้านบนนะคะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่เหมียวจะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ